สวัสดีครับสำหรับใครที่หลงเข้ามาดูนะครับ วันนี้เรามากันที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ มาที่แรกเลยนะครับ ก็ต้องเป็นที่วัดถ้ำเสือนะครับ อยู่ในอำเภอท่าม่วงนะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปปางประทานพรนะครับ ที่มีขนาดใหญ่โตนะครับ ประดิษฐานอยู่โดย มีโมเสสสีทองนะครับ ครอบไว้อยู่นะครับ ก็ทางด้านล่างนะครับของวัดก็จะมีถ้ำเสือนะครับ ถ้าใครมาแล้วก็ มาวัดถ้ำเสือนะครับ ถ้าจะไม่เข้าถ้ำเสือก็กระไรอยู่นะครับ ภายในนี้ก็จะมีประดิษฐานพระประจำวันเกิดนะครับ แล้วก็มีวัตถุมงคลจำหน่ายด้วยนะครับผม ช่วงที่เราไปนี้เป็นช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ เป็นหน้าหนาวนะครับ ท้องนาก็จะเป็นสีแบบนี้นะครับ ถ้าใครมาหน้าฝนนะ ก็ได้จะเห็นวิวที่มันสวยกว่านี้นะครับ แต่ตรงนี้ก็สูงเด่นเป็นสง่านะครับผมสวยงามอากาศหนาวลมแรงนะครับ
สวย
จุดต่อมาที่เรามานะครับ ก็จะเป็นต้นจามจุรียักษ์นะครับ มีขนาดเป็น 10 คนโอบเลยนะ ใครมาก็ต้องแวะมานะครับ ที่กาญจนบุรี
Go, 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 yo, go, go, go.
ครับก็ต้นจามจุรีต้นนี้นะครับ มีอายุ มากกว่า100 ปีนะครับผม ตัวต้นเนี่ยอย่างที่บอกไปว่า10 คนโอบนะครับ ความสูงเนี่ยประมาณ 20 เมตรนะครับ พื้นที่ ของพุ่มเนี่ยเป็นไร่เลยนะ <laughs> ขนาดใหญ่มากนะครับผม
Switching, you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They're deceived with the negativity, but I just slide right by that.
ก็ด้านหน้าทางเข้านะของต้นจามจุรีก็จะมีสินค้าพื้นเมืองของชุมชนนะครับ ตั้งขายอยู่ด้านหน้าด้วยนะครับผม ก็เอาช้อปปิ้งซื้อของติดไม้ติดมือกันนะครับ
Go, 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 go,
เออ ดู หน้าน้องเบื่ออะไรอะไรมนุษย์น่าเบื่อมนุษย์มากเลย เบื่อเบื่อมนุษย์ ไปไกลเลยมนุษย์
Go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to
ครับที่พักของเราวันนี้เป็น The Hub เอราวัณรีสอร์ทนะครับ อยู่ ริมน้ำแควนะ ห้องพักของเราเนี่ยเราไปแบบไม่ได้จองนะครับ ก็เลย ไม่ได้พักบ้านที่เป็นแพอยู่ตรงนั้นนะครับ แต่ได้อยู่ด้านบนนะ ก็ใช้ได้นะครับผมมีห้องอาหารมีอาหารเย็นอาหารเช้านะครับ บรรยากาศก็สบายๆเลยนะครับ ดังที่เห็นนี้เลยนะ ครับทางที่พักก็จะมีบริการลากเป็นแพเปียกนะครับผมมีเป็นรอบนะเขาจะแจ้งให้เราตอนที่เราไปเช็คอินนะครับว่าเราได้รอบอะไรเนาะแต่ ถ้าวันไหนคนไม่เยอะนะครับ เราก็เบิ้ลรอบได้นะ มัน ก็โอเคอยู่นะสนุกนะครับ อากาศดีแล้วก็น้ำเย็นนะครับ ก็แรกๆก็จะกลัวหน่อยนะครับ เพราะว่าน้ำมันดูน่ากลัวนะ แต่พอเราเล่นไปแล้วเนี่ยมันก็เพลินดีนะครับ เราไหลไปตามน้ำเรื่อยๆเลย
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming.
ครับหลังจากเช็คเอาท์จากที่พักนะครับเราก็มา เที่ยวกันต่อที่เขื่อนศรีนครินทร์
But the only thing in life that has meaning
นะครับผม เป็น เขื่อนที่อยู่
are the things you gotta work for, believe me.
ต้นน้ำของแม่น้ำแควนะ
Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand.
ก็ เป็นโครงการ พัฒนาลุ่มน้ำแม่กลองนะครับ
And damn, I feel like no one takes accountability.
ตัว เขื่อนเนี่ยสร้างจาก
They want the credibility, convincingly unwilling to put in the
หินถมแกนดินเหนียวนะ ก็ มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะเลยนะครับ
hours.
ที่เขื่อนนี้
Get some power, don't be f***ing sour.
นะ
Take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down.
ตรงส่วนที่เรามาเนี่ยมันจะมี
I always fought just to wear the crown.
ส่วนที่เป็นร้านค้าสวัสดิการของพนักงานการไฟฟ้านะครับ
I'm off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce.
ที่เป็น ขาย ของที่ระลึกของเขื่อนนะครับ แล้วก็มีร้านอาหาร
It's only worth it if you work for it.
ให้ บริการข้างในด้วยนะ
It's only worth it if you work for it.
ต้นกระ
I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm off at these
ต่อไปเนี่ยเราก็จะไปเที่ยวที่สะพาน แม่น้ำแควนะครับ แล้วก็ถ้ำกระแส ต้องกลับมากางเต็นท์อีกครั้งที่ริมแม่น้ำแควนะครับผมไงรบกวนรอติดตามด้วยนะครับ
I swear to God they all let me down.